วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมร้าน Run to Paradise นะครับ แต่ไม่ใช่ร้านนี้นะครับ เพราะว่า Run to Paradise ได้ย้ายร้านนะครับ ไปอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะ ไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองนะ อันนี้จะเป็นร้านเดิมของ Run to Paradise นะครับ ตอนนี้ย้ายของไปอีกร้านหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างนะครับ ซึ่งเราเดินจากร้านเก่าเนี่ยมาร้านใหม่เนี่ยเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงร้านใหม่แล้วนะครับ นี่นี่เห็นป้ายเนี่ยนะป้ายร้านนี่อยู่ตรงนี้เองนะ เดินมาแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง ห้าสิบเก้า ก็มาถึงร้าน Run to Paradise นะโฉมใหม่นะครับ นี่ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน Run to Paradise นะครับ
เฟดเดี๋ยวแบรนด์ก็จะทำให้
แล้วก็นี่คุณโป้งกำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวพี่จะสังเกตว่าตรงนี้มันดีอย่าง
ไป ตามติดคุณโป้งเลยดีกว่านะว่าเดี๋ยวคุณโป้งจะพาชมร้านเนี่ยข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เดี๋ยวพอแบรนด์มีแคมเปญอะไร ใหญ่ๆเขาเน้นซีซั่น
ไปดูกันเลยครับ
เขาก็จะใช้รุ่นนั้นแหละเป็นไฮไลท์ของปีนั้นในซีซั่นนั้นของเขาก็จะเป็นจุดสังเกตชัดๆเลยเนาะ auto ครับผม auto โทษทีครับผม auto ครับผม
ก่อนที่เราจะเข้าร้านไปข้างในนะครับ นี่ผมอยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ประตูทางเข้า ใช้ระบบแตะสัมผัสแล้วเดี๋ยวประตูเลื่อนแล้วเราก็เข้าไปข้างในนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะแก้ไขปัญหามาจากร้านเดิมที่อยู่ฝั่งนู้นนะที่ผมเพิ่งเดินผ่านมาเนี่ย ร้านเก่าเนี่ยจะเป็นประตูแบบบานเลื่อนเหมือนกันนะครับ แต่เราจะดูไม่ออกว่าตกลงประตูเนี่ยมันควรจะเลื่อนหรือมันจะผลักหรือมันจะดึงออกมานะ ครั้งนี้เปลี่ยนระบบนะเป็นระบบบานเลื่อนโดยใช้มือแตะสัมผัสอ่ะมาลองกันหน่อยแตะสัมผัสแบบนี้ปุ๊บนี่ แล้วเราก็เข้ามาครับแวบ <laughs> นะตอนนี้คุณโป้งกำลังไลฟ์อยู่นะฮะเดี๋ยวเรา ไปดูกันต่อเลย
Cloud Flight Coat ยังไม่มีกำหนดเลยแบรนด์ On เป็นแบรนด์เดียวที่ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบ คือผมไม่ค่อยรู้ว่าสินค้าอะไรจะเข้าครับอันนี้เต็มแผงดู ดูมีให้เลือกหลากหลายมากขึ้น
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปครับ
เนาะ
มันใหญ่มากพี่เบิ้มพี่เบิ้ม
พี่เบิ้ม
อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่เราได้เห็นเบื้องหลังการทำไลฟ์ของ Run to Paradise นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ <laughs> ตื่นเต้นดีนะนะทำกันเป็นทีมแบบนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย
Nnormal พวกนี้ On Cloud โฟร์ รุ่นนี้ เข้ามาในไทย หนึ่งร้อยเก้า คู่ แต่ว่า category ของรองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้าวิ่งส่วนตัวผมใช้ทั้งสองรุ่นนะ
นะ
ผมคิดว่าเลเวลน่าสนใจกว่า เอส ซี ด้วยซ้ำ
ค่ะ
หลังจากที่ลองใช้งานนะ
ค่ะจริงๆตอนนี้มีรถไฟฟ้ามาได้ด้วย
ใช่ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ลงสถานีสวนหลวงได้เลยใกล้ด้วย ถ้าลงรถสถานีไฟฟ้าสวนหลวงเนี่ยเดินมาผมว่าไม่ถึงแบบ
ค่ะ
สิบ นาทีเนาะถ้ามา
ไม่ถึงนะห้านาทีก็ถึงแล้ว
ห้านาที ถ้าไม่หลงนะ <laughs> มันติดตรงที่ทางเออ
<laughs> น้องเก๊กฮวยน้องเก๊กฮวย
น้องเก๊กฮวย
ค่ะ
เออ นั่นแหละ เนี่ยก็คือบรรยากาศร้านร้านโดยรวมครับผม
ใช่ ตอนนี้เราเลยมีสต็อกอยู่ด้านบนทั้งหมดเพื่อให้กับพี่ๆ
ใช่ครับ มันก็จะเร็วหน่อย พี่ๆอาจจะรอ รอไม่นานเหมือนเมื่อก่อนนะที่ต้องข้ามฝั่งไปเอาของอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากๆด้วยครับ
โอเค
แล้วก็ฝากร้านไว้ด้วย Run to Paradise กรุงเทพกับโฉมใหม่เนาะที่คิดว่าน่าจะตอบโจทย์การบริการที่มากขึ้นเนาะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
สำหรับไลฟ์นี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากครับ สวัสดีครับ
เย่จบแล้ว <laughs> วันนี้ได้ดูเบื้องหลังนะครับของไลฟ์นะจาก Run to Paradise นะครับ วันนี้เรามาเจอกับคุณโป้ง Run to Paradise นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าพูดถึงร้านใหม่หน่อยครับว่า
ร้านใหม่ก็จริงๆอยู่ไม่ไกลจากร้านเดิมครับ แต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างมากขึ้นก็คือผมคิดว่ามันจะอำนวยความสะดวกให้พี่ๆมากขึ้น คนที่สนใจซื้อรองเท้าวิ่งเนาะ ร้านก็จะใหญ่ขึ้น จุดสังเกตง่ายขึ้น แล้วก็สิ่งที่กำลังจะตามมาก็คือผมคิดว่าเดี๋ยวสินค้ามันจะมีความหลากหลายมากขึ้นครับ
อืมก็คือเดี๋ยววางเต็มเลยใช่ไหมฮะอย่างตรงเนี้ยตรงนี้ที่ว่างอยู่
ครับผม ใช่ใช่
เดี๋ยวจะมีเต็มเลย
จริงๆใช่จริงๆตอนนี้จะเป็นโซนของ On ทั้งหมดครับ
<laughs> อืม
ยาวมาจนถึงข้างหน้า มันจะ match กันจริงๆตามภาพ
อ๋อ
อันนี้คือจริง
แต่นี่คือเราวางวางไว้ก่อน
ๆวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนว่าร้านจะเป็นแนวประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่จะเป็นแนวประมาณนี้
นะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะจัดใหม่เรื่อย
ใช่ อันนี้จะมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ๆอืมแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ใช่
grand opening
ใช่จะมี grand opening อันนี้คือ soft opening ก่อน
อืมอ่าเป็นเป็น soft
เพราะว่าลองระบบก่อนว่า <clears throat> เราจะผิดพลาดอะไรบ้างครับ เออตกหล่นตรงไหนบ้าง
อืม
เพราะจะ test ในเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เป็นช่วงที่คนเยอะสำหรับโป้งนะ
อืม
คือโป้งคิดว่า นอ Norda เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็กำลังจะมีรุ่นใหม่
ยังมีรุ่นใหม่อีก
ใช่ครับ คือ ศูนย์ศูนย์สาม อัน
<laughs> อ๋อเออเออศูนย์ศูนย์หนึ่ง
<clears throat> นี้ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คือเป็นรองเท้าวิ่ง trail ที่ทนที่สุดในโลกคือคนนอกจากเอาไปใส่วิ่งแล้วเอาไปใส่เดินด้วย
อืม
และที่สำคัญรองเท้าคู่นี้คนเอาไปใส่เดินต่างประเทศเยอะมาก
อืม
เพราะว่าด้วยพื้นของเขาเป็นพื้นไวแบมเนาะ
ก็ทน
ใช่ก็ ทนทานแล้วก็มันไม่ลื่นไง
อืม
เวลาไปหิมะไปเจอเมืองหนาวๆอะไรแบบนี้ มันก็ไม่
อืม
ไม่เย็นเท้าอะไรแบบนี้ครับ
แล้วรุ่นศูนย์ศูนย์สอง
ใช่ ศูนย์ศูนย์สอง character ก็จะเบากว่า พื้นของ ศูนย์ศูนย์สอง จะแข็งกว่านิดนึงครับ
แข็งกว่า
ใช่ครับ
อืม
อันนี้จริงๆมันเป็นโซน trail ก็เลยจะแนะนำ
อืม
trail ก่อนครับ
อ๋อก็คือฝั่งนี้จะเป็น trail สองฝั่ง
ใช่ เข้ามาจะเป็น
อืม
trail ก่อนครับ แต่ว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
อืม
อีกรุ่นหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจคือ MontBlancCarbon ก็เป็นรองเท้าคาร์บอนที่เป็นเรียกว่า
อืม
super shoe ของ trail ก็ว่าได้อะครับ
อืม
แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆในตอนนี้ คือดูแล้วเป็นรองเท้า support ที่ไม่ได้หนามาก มีความมั่นคงสูง
อืม
แล้วโฟมนุ่มมาก
โอ้โหร้าน ยาวมากนะฮะ
เออ
แบบกินพื้นที่ไปนู่นเลย <laughs> โอ้โห
จริงๆหน้าร้านเรา Run To สาขาใหม่จะยาวประมาณ สี่สิบ เมตรครับ เพราะฉะนั้นถ้าวิ่งไปกลับก็เกือบร้อยเมตร
อืม <laughs>
อีกรองเท้าอีกหนึ่งรุ่นที่โป้งคิดว่า พี่ๆน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ แล้วโป้งคิดว่าเป็น Shoe of the Year สำหรับโป้งนะ ในปีที่แล้วนะ
อืม
ก็คือ SuperBlast โป้งใส่บ่อยมาก
อืม
คือไม่ว่าจะวิ่งไกลวิ่งเก็บระยะอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้เอาอยู่
อืม
SuperBlast ครับ พี่ๆถามว่า SuperBlast สองไกลอย่างเริ่มมีข่าวแล้วโป้งคิดว่าน่าจะปีนี้นะภายในปีนี้น่าจะมี
อืม
SuperBlast สองแล้ว
นี่
ก็รอติดตามเลย
รอติดตาม
ใช่ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ ก็ ถัดมาก็จะถ้าเป็น Asics จริงๆมันมีหลายรุ่นที่อยากแนะนำมากๆนะครับ
มี
อย่างอันนี้ก็เป็น On Cloud โฟร์ ซี ครับ เป็น Limited มีแค่ หนึ่งร้อยเก้า คู่ในประเทศไทย เราได้เป็น Exclusive ครับจำหน่ายสีนี้ คนเดียวในประเทศไทยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
<laughs> ต้องรีบแล้วอืม
เออชื่อสีก็
เฮ้ยแต่
เจ๋งมาก
สีสวย
Black Pearl ครับ ชื่อสีของมันคือ Black Pearl มันจะไม่ได้ออกดำ
อืม อ๋อถึงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ดำสนิท
มันใช่ มันจะมีความแบบ เออ เป็น
เป็นมิติของมันนะอืม
มิใช่ เป็นมิติของมัน ก็อีกหนึ่งรุ่นที่
เฮ้ยสวยสวยสวย
หาได้ไม่กี่ที่ในไทย อีกรุ่นหนึ่งรุ่นก็คือนี่ครับ CloudBoomEco สาม
อืม อืม
super shoe ที่ต้องเรียกว่าแบบแพงติดอันดับต้นๆของ super shoe นะ
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ได้ นะ
เอาเรื่องมาก
เห็นเขาบอกว่าใช้ได้แป๊บเดียว
ใช่ มันจริงๆ เขากำหนดว่าประมาณ สองถึงสาม มาราธอน แต่ถามว่าหลังจากนั้น
อืม
สองถึงสาม มาราธอนมันจะเสียไหม จริงๆ มันไม่ได้เสียครับ แต่ว่าเขาบอกว่ารองเท้ามันอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพที่มันเหมือนเดิม
อืม
คือด้วยความที่จริงแล้วอ่ะ ถ้าลงในในใน detail ของมันครับ เวลาเราฉีดโฟมเข้าไปอ่ะ มันจะมีค่าหนึ่งที่เรียกว่า hardness
อ่าฮะ
ความแข็งความคืนตัวอะไรแบบนี้ครับ ยิ่งโฟมนุ่มเท่าไหร่โอกาสคืนตัวมันจะน้อย แต่ว่าเขาบอกว่าระดับนี้กำลังดี แต่ว่าข้อเสียของมันคือมันอาจจะไม่ได้ long lasting มันอาจจะใช้ไม่ได้นานมาก เพราะฉะนั้นหลังจากสามมาราธอนรองเท้าก็ยังใส่ได้แหละแต่มันก็จะศักยภาพไม่ดีเท่าเดิมนั่นเอง
อืม อืม อืม
ครับผม
งั้นผมแนะนำให้ซื้อสองคู่
ซื้อสองคู่
แล้วเอาไปจบเมเจอร์โลกหกสนาม
ใช่ คือจริงๆเอาไปใส่แข่งใช่ไหม เขาบอกว่าเขาออกมาเพื่อวัน race day เลยนะ วันแข่งขันเพราะฉะนั้น
อืมวันแข่ง
คือมันก็เก็บเป็นที่ระลึกได้หรือจริงๆเอาไปใส่เดินเล่นมันยังนุ่มเลยนะ คือโป้งมีตั้งแต่
อืม
Cloudboom Echo มันไม่ใช่ Cloudboom Echo เมื่อก่อนมันชื่อ Cloudflash ด้วยซ้ำโป้งเอามาใส่เดินครับ
อ่า
แล้วก็ Cloudboom Echo โป้งก็มี Boom Echo สอง
อืม
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นทั้งแผง
ใช่ อันนี้ก็เป็น
นะ
Altra ทั้งแผงครับ จริงๆ ร้านร้าน Run Two เนี่ยมีเกือบทุกรุ่นของ Altra นะ
อืม
คือทั้ง road ทั้ง trail นะ แต่ถ้าเกิดตัวที่คิดว่าน่าสนใจ คือพวกว่า สอง ตัวก็ได้ครับ คือ Paradigm เนี่ยตอนนี้ขายดีมาก คือจริงๆ แต่สต็อกไม่ค่อยเหลือละ Paradigm เป็นรองเท้าที่ออกแบบมาเพื่อคนเท้าล้ม pronation แต่มันมี character ของความเป็นรองเท้าสุขภาพมากๆ คือหน้าเท้ากว้าง มั่นคงสูง support ดี เราสังเกตว่ารองเท้าวิ่งในสมัยนี้ครับ หัวมันจะเชิด นึกออกไหมแต่ว่า
อืม
character ของเท้าสุขภาพมันต้องมีความมั่นคงสูงๆ ตัวนี้ก็เลยเหมาะมากๆสำหรับคนที่หารองเท้าเดินไกลๆ ยืนนานๆครับผมก็เลยขายดีเนาะ อีกหนึ่งรุ่นที่มันมีความแตกต่างกันก็คือเป็นรองเท้าที่มี drop รุ่นแรกของ Altra Forward Experience นะตัวนี้ drop สี่ ความเชิดมันก็จะเชิดแตกต่างจากตัวตะกี้หน่อย ก็จะวิ่งแล้วให้
อืม
feeling แบบ จริงๆ วันนี้พี่ตังก็ใส่มาผมแอบเห็นอยู่
นี่นี่นี่ไง
ใช่ใช่เนาะนิดนึงมันก็วิ่งแล้วคือมันเป็นรองเท้าวิ่งสบายๆอ่ะใช้งานง่าย
เออ ทำ New พี
ใช่ครับ
บี มาแล้ว
นี่ขิงซะด้วย
อ่าก็นี้มาอีกแบรนด์หนึ่งครับ New Balance
อีกแบรนด์หนึ่ง New Balance ก็ จริงๆ ตอนนี้เรามีจริงๆ สาม รุ่นหลักๆ แล้วเป็น คือมันมีหลายรุ่นมากนะ New Balance แล้วชื่อมันเป็นตัวเลขอะหลายคนอาจจะงง
อืม อ่า
แต่รุ่นที่มันขายดีอะ หรือว่าเป็นที่นิยมอะก็อยู่ใน Run to Paradise ทั้งหมดนะ จริงๆ มันมี สาม รุ่นคือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะ Rebel เอส ซี Elite แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ยังไม่มาคือ เอส ซี Trainer
อืม
แต่ตอนนี้ เอส ซี Elite ของ Run to หมดละ ก็จะเหลือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสาม ซึ่งเป็นรุ่นใหม่สุดนะ แล้วก็เป็นรองเท้าหน้ากว้าง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยก็เป็นรองเท้าที่เรียกว่า ยอดนิยมในสาย support ของ New Balance แล้วก็ Rebel เป็นตัวที่นิยมสุดๆ ในสายซ้อมนะ สายทำความเร็ว แล้วผมก็คิดว่าอีกนิดนึงคือ ถ้าเกิดพี่ได้ลอง Rebel นะ ผมคิดว่า ถ้าเทียบกันจริงๆนะ ผมคิดว่าแอบชน SuperBlast ได้เลยในราคาที่ถูกกว่า
อืม
ใช่ เพราะเพราะโฟมตัวนี้ครับ
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ Fuel Cell เหมือนกันนะ แต่แต่ละตัวของเขาเนี่ย เอส ซี Elite ก็ใช้ Fuel Cell เหมือนกัน แต่ส่วนผสมในโฟมมีความแตกต่างกันนะตัวนี้มีผสม
อ่า
ที พี อี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อี วี เอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็ยังให้ความแบบทนทานที่มากกว่า long lasting กว่า แต่ก็ยังไม่ทิ้ง character ของความนุ่มเด้ง คือจริงๆมันต้องดูแค่นี้เลยครับ
อื
Elite จะเหลือแต่ผู้หญิงละ
ม
character โฟมคล้ายๆกัน แต่จับแล้วรู้สึกเลยครับ จุดหนึ่งที่ผมคิดว่า Rebel เหนือกว่า เอส ซี Elite คือเวลาเราวิ่งตัวนี้นานๆนะ เหมือนหัวมันจะหน่วงๆครับ เหมือนคาร์บอนมันทิ้งตัวไปข้างหน้าเยอะเพื่อจะเวลาแบบ
อืม
ส่งตัวใช่ไหม แต่พอเวลาจุดหนึ่งที่วิ่งไกลๆนานๆ เราล้า เวลาตวัดปากขาไปข้างหลังครับ ตอนยกขากลับมา มันจะรู้สึกหน่วงๆข้างหน้าโป้งเลยคิดว่าตัวเนี้ย
อืม น่าจะ
โป้งเข้าเท้ากว่า
อืม
อืม แต่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันไง ใช่ แต่ตัว Rebel ไม่มีคาร์บอนนะครับ
อ่าฮะ
ตัว เอส ซี Elite มีคาร์บอน
สามรอบสามสี่
อันนี้ส่งของแบบนี้เลยเหรอ <laughs> นี่ส่งของแบบรวดเร็วนะฮะเวลาลูกค้ามาเยอะ
พี่เขา
สามสี่ครับ
ๆปุ๊บ เมื่อกี้เราเห็นคุณโป้งเปิดประตูมันเป็นโชว์รูมใช่ไหมข้างใน
ใช่ใช่มันจะเป็น ใช่ถ้า มองจากข้างหน้าเข้ามาถ้าเกิดสังเกตง่ายๆนะอะไรที่เราโชว์ตรงเนี้ยหมายความว่าณ season นั้นน่ะแบรนด์จะเน้นรุ่นนี้ครับจะทำ marketing เป็นพิเศษ
อืม
จะเป็นไฮไลท์ก็เป็นตัวไฮไลท์ก็ไม่มีอะไรมากคือมีเทคโนโลยีใหม่มีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยนึกออกไหมพอเป็นไฮไลท์มันก็จะสังเกตง่ายๆเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่ในตู้นี้โชว์รูมนี้ก็จะหมายความว่าเป็นรุ่นใหม่
อืม อื
น่าสนใจมีเทคโนโลยีใหม่ๆในช่วงนั้นนั่นเองครับ
ม อืม ก็คือนี่ทำแบบนี้เลยอย่างตัวนี้เป็น Apex Beat
เอเปก อันนี้เป็นเอเปก
ก็แบบนี้เลย ต่อไปถ้าแบรนด์อื่นๆก็เปลี่ยน
เปลี่ยนใช่ใช่ครับใช่ครับ
ข้างในนี้ไปเรื่อยๆ มียิง backdrop ด้วย
มีมีเดี๋ยวจริงๆแล้วจริงๆอย่างที่บอกมันประมาณ
อ๋อ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดือนหน้า
อืม
เดือนหน้าเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ
ก็อืม ก็รอติดตามนะครับ
ใช่ว่าจะเป็นรุ่นอะไร
ตอนนี้เราอยู่กับคุณโป้งจนนี่ดูข้างนอกก่อนนะค่ำแล้วนะ
มืดเลย มืดเลย
ก็ฝากร้านเลยครับคุณโป้ง
ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Run to Paradise กรุงเทพโฉมใหม่เนาะอยู่หลังห้าง Paradise เนาะจุดสังเกตไม่น่ายากหลังห้างเลย
อืมหลังห้าง
ที่จอดรถก็จอดในห้างก็ได้ถ้าเกิดจอดรถหน้าร้านมันจะเป็นวันคู่วันคี่ก็ต้อง
มีเพียบ ก็ต้องดู
ต้องดูนิดนึงไม่งั้นตำรวจที่นี่ก็ล็อกล้ออยู่ครับ
อืมแล้วก็ถ้าใครไม่มีรถเดินทางรถไฟฟ้า
ครับผม ก็ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ
มาลงที่
สถานีสวนหลวงลงทางออกสองครับผมขอบคุณพี่ตังมากๆเนาะ
อ่า นะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับก็แค่นี้นะครับ